เดี๋ยวเราจะมีมอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็จะมีมอเตอร์ไซค์กั้นทางให้เรานะครับ เราก็ทยอยไป ค่อยๆไปนะครับผม ใครอยากไป
โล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  สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมตอนนี้ก็ฝนก็เริ่มรินนะครับแต่เรามองว่าถึงฝนจะตกมันก็ไม่ได้เป็นปัญหาต่อการไล่รัฐบาลนะครับผมทุกคนก็เตรียมตัวในการรับมือมาอย่างดีนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถยนต์นะครับก็อย่าลืมเปิดไฟฉุกเฉินขณะรถออกด้วยนะครับผมก็ได้รู้ว่านี่มันเป็นเส้นทางของขบวนคาร์ม็อบของเรานะครับแล้วก็สำหรับท่านใดที่ไม่ได้มาร่วมครับตอนนี้ทางเพจเรากำลังไลฟ์สดหรือว่าจะเป็นในคลับเฮาส์นะครับเผื่อขบวนข้างหลังไม่ได้ยินในสิ่งที่คนปราศัยพูดนะครับไม่ได้ยินรถเครื่องเสียงเราก็จะมีคลับเฮาส์นะครับในการที่ฟังหรือว่าใครมีข้อเสนอแนะอะไรก็ยกขึ้นมาสอบถามได้หรือว่าจะสอบถามจะให้แจ้งอะไรก็ติดต่อทางทีมการ์ดของเรานะครับทางทีมการ์ดของเราจะมีผ้าสีชมพูนะครับอยู่ที่แขนซ้ายนะครับตอนนี้ก็คนก็เริ่มออกมาเยอะนะครับเดี๋ยว5 โมงล้อก็จะหมุนนะครับผมตอนนี้ก็ตั้งขบวนนิดนึงครับโอ้ขบวนเราใหญ่มากนะครับภาพสวยมากขบวนยาวมากผมอยู่ตรงรถแล้วแบบโอ้โห ปลื้มปิติมากครับคนเกลียดรัฐบาลนี้เยอะมากครับผมไม่ใช่อย่างที่สลิมบอกนะว่าเขาทำอะไรผิดตรงไหนทำไมคนเราต้องออกมาดูครับคนเยอะมากคือตอนนี้ผมเชื่อว่าโลกก็กลัวแหละแต่ไม่เท่ากับปัญหาปากท้องใช่ไหมปัญหาปากท้องนี่เป็นปัญหาที่ใหญ่มากครับที่ช่วยกันแก้ถ้าเกิดเราไม่ออกมามันไม่มีจบสิ้นครับผมรัฐบาลจะได้ใจครับเงินก็ไปบริหารประเทศไม่ได้ดีครับคุณภาพชีวิตที่เราอยากจะได้ก็ไม่ได้นะฮะ เราต้องออกมาเป็นกระบอกเสียงครับ